ข้อสังเกต คำเสนอแนะคำแนะนำของท่าน สงฆ์ทุกประการ ขอบคุณครับ ขนส่งมวลชนสาธารณะของเมืองพัทยา ในรูปแบบรถไฟฟ้าอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ออก ด้วยการวางแผนลงทุน ปรับปรุงยานอู่ตะเภา หากการพัฒนาดังกล่าวเกิดเป็นผลรูปธรรม ส่งผลให้พื้นที่ ปัจจุบัน รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคสาธารณะในปัจจุบันยังไม่ได้มาตรฐาน ส่งผลให้เมืองพัทยาเกิดปัญหาการเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ที่ผ่านมาการพัฒนาและการเติบโตของเมืองพัทยาทั้งจำนวนประชา
เชิงลึกของโครงการครั้งนี้นะคะ โครงการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสา
Plan หรือแผนแม่บทระบบขนส่งสาธารณะเมืองพัทยานะครับ รวมถึง project route ก็คือแนว
ที่ทันสมัย สะดวก ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้ง
ครับ
We would like to thank you everyone for joining today and would like to
ขออนุญาต กล่าวต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมาพูดคุยกันนะเราอยากจะเชิญชวนเชิญชวนทุกท่านมาร่วมลงทุนกันนะครับ แล้วก็ part สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของ questionnaire กล่าวให้ทุกท่านฟังว่ามีลักษณะแตกต่างหรือข้อพิเศษอย่างไรนะครับ
Regulation. And after that, we will take a little break, and after the break, we will have questions.
นักลงทุนเนี่ยสนใจกับโครงการนี้อย่างไรบ้างนะครับ โดยการประเมินโดยการประ
So today we will talk about four subjects. The investor interest about this project. So you can give suggestions and comments.
เป็นการเดินทางภายนอกเข้ามานะครับ ภายนอกในที่นี้คือตั้งแต่กรุงเทพมหานครชนไฟแดงนะครับ กว่าจะผ่านแยกนั้นได้นะครับ เราทำการคาดการณ์ไปใน
Itself. The estimation is at four hundred thousand uh, demand.
ปัจจุบัน รัฐบาลมีนโยบายส่งด้วยการวางแผนลงทุน ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ระบบโลจิสติกส์ และสิ่งอำนวยความสะดวกหลายโครงการ อาทิ โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมต่อ สาม สนามบิน และโครงการก่อสร้างท่าอากาศยานอู่ตะเภา หากการพัฒนาดังกล่าวเกิดเป็นผลรูปธรรม การพัฒนาและการเติบโตของเมืองพัทยา ทั้งจำนวนประชากร และนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใหญ่ใช้รถส่วนบุคคล เนื่องจากระบบขนส่งสาธารณะในปัจจุบันยังไม่ได้มาตรฐาน ส่งผลให้เมืองพัทยาเกิดปัญหาการจราจรและการเดินทาง นอกจากนี้ นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในเมืองพัทยา มีทางเลือกในการเดินทางที่จำกัด และนับวันปัญหานี้เริ่มทวีความรุนแรง รถไฟความเร็วสูง สาม สนามบิน เมืองพัทยา จึงจัดทำโครงการศึกษาความเหมาะสม ออกแบบฟ้า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ระยะกลาง แผนระยะยาว โดยแผนพัฒนานี้ได้กำหนดเส้นทางไว้ สิบเก้า เส้นทาง โดยมีเส้นทางหลัก สี่ เส้นทาง และระบบขนส่งเสริมครอบคลุมสิเร็ว สายสีเขียว ตั้งแต่สถานีรถไฟความเร็วสูงพัทยา จนถึงแหลมบาลีไฮ ประกอบด้วยสถานีรถไฟฟ้า สิบสาม สถานี และมีระยะห่างแต่ละสถานีประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย เมตร สูงจากระดับถนนเดิมประมาณ สิบแปด เมตร การก่อสร้างจะเน้นใช้พื้นที่เกาะกลางถนนเป็นหลักสำหรับองค์ประกอบอื่นๆ เนื่องจากรัฐบาลมีความประสงค์ที่จะลดภาระในการลงทุน การจัดเตรียมองค์กร และบุคลากร และเอกชนจะมีรายได้จากค่าโดยสาร พื้นที่เชิงพาณิชย์ และรายได้อื่นๆสำหรับการจัดสัมมนา Market Sounding ครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักลงทุน และภาคธุรกิจเอกชน รวมถึงสถาบันการเงิน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้รับทราบข้อมูลโครงการ ตลอดจนกรอบแนวคิด แนวทางการดำเนินงาน และกรอบระยะเวลา สำหรับการให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการ และรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมงาน เพื่อนำไปประกอบพิจารณากำหนดแนวทางการให้เอกชน มีส่วนร่วมลงทุนในโครงการที่นำไปสู่การปฏิบัติได้จริงต่อไป หากการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะของเมืองพัทยาแล้วเสร็จ จะช่วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในเมืองพัทยา รวมถึงนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยการเดินทางโดยสารขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย สะดวก ปลอดภัยล้อม รวมทั้งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการชั้นนำของอาเซียน และภูมิภาคเอเชียได้ในอนาคต
ครับก็ขออนุญาตเรียนว่าโครงการศึกษาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะของเมืองพัทยานะครับระบบ ขนส่ง ที่เป็นรถไฟฟ้าของเมืองเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเนี่ยคืบหน้าไปเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้ก็เป็นขั้นตอนค่อนข้างจะสุดท้ายและในการ ที่จะมาแชร์ให้กับนักลงทุน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่สนใจเข้ามาศึกษารายละเอียดโครงการความเป็นไปได้ ความน่าสนใจในการลงทุนซึ่งวันนี้ทราบว่าจากในห้องประชุมเนี่ยมีจากหลายประเทศเนี่ยที่ที่มีทั้งเจ้าที่สถานทูตเองมา เจ้าหน้าที่ ที่เป็นบริษัทที่เป็นนักลงทุนโดยตรง จากทั้งประเทศจีนนะครับประเทศอังกฤษอะไรก็เข้ามาในที่ประชุมแห่งนี้ด้วย ซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการชี้แจงรายละเอียดโครงการแต่ช่วงบ่ายเนี่ยเป็นการเจาะลึก นักลงทุนแต่ละกลุ่มที่จะเข้าไปสัมมนาไปแสดงความคิดเห็นและไปสอบถามข้อมูลเชิงลึกกับทีมของกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาซึ่งตอนนั้นแหละเราจะทราบว่าบริษัทไหนที่มีความสนใจลึกๆจริงๆและจะเข้ามาลงทุนกับโครงการนี้ประมาณกี่บริษัทและกี่ประเทศครับก็คิดว่าโครงการนี้ มีความเป็นไปได้สูงและเป็นที่สนใจของนักลงทุนครับ
โครงการเนี้ยค่ะหากโครงการนี้เกิดอะจะเกิดประโยชน์อะไรกับคนพัทยามากน้อยแค่ไหน
อ๋อแน่นอนครับเรื่องประโยชน์กับเมืองพัทยาก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะโครงการของเราเนี่ยศึกษาเพื่อรองรับการเกิดของรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงสามสนามบินซึ่งเป็นโครงการหลักของรัฐบาลและเป็นโครงการเด่น สำคัญของโครงการพัฒนาพื้นที่พิเศษ อี ซี ซึ่งเมื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องฟีดคนหรือแครี่คนเข้ามาในพื้นที่เมืองพัทยาให้รู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน นะครับจะทำให้คนที่จะเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนักท่องเที่ยวชาวไทย คนที่เดินทางจากสนามบินอุตภเปาที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยจะสามารถเดินทางเข้าสู่พัทยาได้โดยง่ายสะดวกนะครับจะทำให้โวลุ่มของนักท่องเที่ยวที่ เข้ามาในเมืองพัทยาที่ว่ามี สิบแปด ล้านคนเพิ่มเป็น สิบเก้า ล้าน ยี่สิบ ล้านในปีต่อไปหลังที่เสร็จโครงการครับ
โอเคได้แล้วค่ะค่ะ ดำเนินการในเรื่องของนักลงทุนที่จะลงทุนได้เมื่อไหร่
ครับ ก็เอ่อจากการตอบรับของทางเอ่อผู้นักลงทุนทั้งหลายนะฮะที่ที่สนใจมาในวันนี้ก็เท่าที่ผมทราบเบื้องต้นนะฮะตอนนี้มีประมาณราวๆประมาณเกือบเกือบจะหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะฮะ ซึ่งก็มาจากหลายประเทศอย่างที่ทางท่านรองได้ได้ได้เรียนไปเมื่อสักครู่ฮะว่ามีทั้งในส่วนของผู้นักลงทุนชาวจีนเกาหลีแล้วก็มีทั้งเอ่อทางสถานทูตอังกฤษก็มีตัวแทนส่งมาด้วยนะฮะครับ ก็ดูแล้ว เอ่อจากเอ่อการตอบรับในเบื้องต้นเท่าที่ทราบนะครับก็มีบางเจ้านะฮะได้แสดงถึงความตั้งใจที่ว่าจะมาลงทุนด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวอาจจะต้องมีรายละเอียดตอนช่วงบ่ายเนี่ยถึงจะทราบว่าทางเอ่อ บริษัทต่างๆหรือว่านักลงทุนทั้งหลายนั้นเขาจะมีเงื่อนไขหรือว่าจะเอ่อเสนอรายละเอียดอะไรบางอย่างให้ให้ทางเมืองพัทยาได้ทราบครับ ครับผม